ชาวราศีพฤษภทุกท่านถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภภายในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ในเรื่องของอารมณ์ท่าน อย่าใจร้อนในช่วงนี้ถือว่าทำอะไรต้องใจเย็นๆเข้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถ้าหากว่าเราใจร้อนก็จะมีเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะมาพูดถึงในเรื่องของที่ท่านจะต้องระวังกันในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นจะทำอะไร จะไปทางเหนือทางใต้หรือว่าจะทำงานร่วมอะไรกับใครต้องใจเย็นๆเข้าไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นจะเกิดการอารมณ์เสียหรือว่ามีการอารมณ์ร้อน ใจร้อนทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจกับตัวเราเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมกันหลายคนอาจจะความคิดเห็นจะไม่ตรงกันหรือว่างานที่ทำนั้นอาจจะมีการไม่เข้าใจกันซึ่งกันและกันจึงทำให้งานของท่านนั้นออกมาล่าช้าหรือออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการใจร้อนบางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าเราเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ได้จะเป็นการดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับส่วนตัวอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะต้องพินิจพิจารณาในเรื่องของการงานที่ท่านทำอีกเช่นเดียวกันท่านอย่าวู่วามทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆไว้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้โดยมากชาวราศีพฤษภจะใจร้อน เป็นคนที่เรียกว่าอารมณ์ร้อนอารมณ์สูงเพราะฉะนั้นในท่านระวังเรื่องอารมณ์ของท่านไว้ดีการทำมาหากินถึงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของเดือนมกราคมนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของมีค่าอันนี้ก็ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบเอาไปเฉยๆในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นาฬิกาหรือว่ากระเป๋าสตางค์ในช่วงนี้อาจจะหลงลืมหรืออาจจะไปวางเขาไว้ที่อื่นหรือจะจำไม่ได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้เนื่องด้วยมีดวงดาวต่างๆโคจรจึงทำให้ท่านต้องระวังหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านมีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงนี้จะพูดจะจาอะไรให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการทำงานที่เรียกว่าไม่เข้าใจหรือว่า ตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของเดือนมกราคมทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันก็ให้ท่านระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกับคนที่เรียกว่าใช้ของร่วมกัน ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนส่วนรวมอันนี้อาจจะมีการโต้เถียงกันเล็กๆน้อยๆระวังเอาไว้ในเรื่องของอารมณ์ ในช่วงนี้ท่านระวังไว้เป็นอย่างมากในเรื่องของอารมณ์ที่เราจะใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีทางแก้ได้ถ้าหากว่าเราก่อนจะนอนสวดมนต์สวดพร ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะดับจากการที่เรียกว่าอารมณ์ร้อนให้คลี่คลายได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าอารมณ์ร้อนในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าผ่านไปได้แล้วเข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นชาวราศีพฤษภก็จะมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายผ่านไปแล้วจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นับตั้งแต่วันที่ 5 จะมีดาวพระพุธนั้นย่างเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นมีความสุขมีความเจริญเกิดขึ้นสิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีในช่วงของเดือนมกราคมนั้นก็จะจืดจางหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นับตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไปที่มีดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความสดใสสว่างไสวเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการทำมาหากินของท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองและมีคนให้การสนับสนุนท่าน อยู่เรื่อยๆชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นนึกว่า นับว่าเป็นดวงที่ดีหรือว่าเป็นเดือนที่ดีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองสิ่งของมีค่าจะแหล่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์อันนี้ท่านจะทำอะไรให้ท่านตัดสินใจทำได้เลยการงานการเงินก็จะมีหลั่งไหล เข้ามาหาท่านหลายช่องทางนับว่าในเรื่องของการงานก็จะดีท่านจะมีงานที่โดดเด่นท่านทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง จะทำให้ตัวท่านนั้นล่ำลือกันไปไกลบางคนนั้นก็ชอบออกไปทำงานนอกบ้านหรือว่าไปทำงานต่างจังหวัดอันนี้ก็จะดีท่านก็จะมีเงินมีทองหลั่งไหลสะพัดเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการงานดีการเงินก็ดีจึงมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นนับว่าดีในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีมีตามมา ดวงชะตาของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดใครเห็นใครก็ชม ใครเห็นใครก็นิยมยกย่องเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นนับว่าเป็นโอกาสทองของท่านต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมอีกหนึ่งราศีและอีกหนึ่งดวงจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นมีความเข้มแข็งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะได้จับเงินก้อนอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอมีคนให้กำลังใจ ยกย่องเทิดทูนท่านอยู่ตลอดไปในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่ย่นย่อหรือว่าจะไม่ด้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนชักโยงหรือว่านำพาให้ท่านไปรู้จักกับเนื้อคู่ของท่านหรือว่าแฟนก็พูดกันง่ายๆว่าท่านจะไปเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นเนื้อคู่ของท่านที่แท้จริงถ้าหากว่าท่านแต่งงานหรือว่าอยู่กินด้วยกันก็จะมีความผาสุกเจริญรุ่งเรืองต่อไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นนับว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรืองโชคลาภก็มีเงินทองก็มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันที่27 อีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่ 27 จะมีดาวพระพุธนั้นย้ายมาเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ก็ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความสดใสเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะลงทุนเล็กหรือว่าลงทุนใหญ่ สร้างกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานก็ถือว่าดีการเงินก็มีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรท่านตัดสินใจทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยของท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บหรือว่าอาจจะมีการป่วย บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีภูมิต้านทาน ที่ดีชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือน กุมภาพันธ์นั้นอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อได้ก็ไม่เป็นไร ท่านก็จะต้องไปหาหมอพบหมอบ่อยครั้งหน่อยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็จะย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้บางท่านนั้นก็สำหรับท่านที่สูงอายุก็จะมีการเจ็บป่วยบ่อยครั้งหน่อยในเรื่องของการ ปวดแข้งปวดขาหรือว่าจะเป็นการยอกหลังอันนี้ก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภได้ในช่วงของกลางกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้นในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีดวงชะตาก็ดีในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีพฤษภนั้นนับว่าจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้นในช่วงนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีคนให้กำลังใจ ทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนท่านในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะไม่บกพร่องท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านอยากได้อะไรก็จะได้ในช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นรถป้ายแดงหรือบ้าน หรือว่าอาคารต่างๆท่านก็ย่อมจะได้ในช่วงนั้นถือว่าการเงินการทองนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์นั้นนับว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานเราก็บอกไปแล้วว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมติดต่อกับเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของการงานนั่นก็ถือว่าดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนค้าขายก็จะเหมาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ถือว่าท่านจะค้าขายอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือจะเป็นทางออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีมีคนให้บริการมีคนมาจับจองคิวกันอย่างมากมายท่านก็จะมีการจัดออเดอร์จับจ่ายใช้สอยกันอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการเงินนั้นมีการหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่ตลอดในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนชาวราศีพฤษภนับว่าเป็นดวงของท่านที่ดีแล้วในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามาจับจองหมายปองกันอีกมากมายท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์เรียกว่าพูดจาอะไรก็มีคนคอยเชื่อฟัง ทำอะไรก็มีคนนับหน้าถือตา ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะทำอะไรท่านรีบทำได้เลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราจนครบวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี